ใช้มามากกว่า หนึ่ง เดือนแล้วนะคะ ใช้ตั้งแต่ที่เขายังเป็นแพ็กเกจเดิมอยู่เลยทุกคน เป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็ใช้จนแบนแล้วเหมือนกันนะ ทาแล้วเรารู้สึกได้เลยว่าเนื้อของเขามีความชุ่มชื้น แต่ว่า สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันในช่อง Licktga นะคะ วันนี้จะมารีวิวครีมทารักแร้ขาวกังนัมคลินิกตัวดังหลอดนี้เลยนะคะ นี่คือใช้จนแบนแล้วนะ ที่ใช้แล้วชอบมากเลยทุกคนคือใช้มามากกว่า หนึ่ง เดือนแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังกันนะคะว่าใช้มาเรื่อยๆแล้วเป็นยังไงบ้างทำไมถึงชอบ แล้วก็เดี๋ยวจะมีขึ้นภาพก่อนใช้หลังใช้ให้ดูกันด้วยนะคะ ว่าผลลัพธ์หลังใช้แล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ มาดูแพ็กเกจก่อนนะคะ อันนี้เป็นหลอดที่ใช้หมดแล้วนะคะ แล้วก็นี่คือหลอดปัจจุบันที่ยังใช้อยู่นะคะ ใช้ง่ายพกพาสะดวกนะคะ ใช้พกเดินทางได้ด้วยนะคะ อันนี้จะมาในปริมาณ สามสิบ กรัม ราคาหลอดละ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ กล่องเขาจะเป็นแบบนี้ทุกคน เนี่ยสีสันน่ารักสดใสมากๆเลยนะคะ คือเขาปรับจากแพ็กเกจเดิมอะที่เป็นแบบนี้ทุกคน อันนี้จะดูแบบว่ามีความแบบเรียบๆนะคะ แต่ว่าอันใหม่อะที่เป็นแพ็กเกจโฉมใหม่ดีว่าทำมาแล้วดูสดใสขึ้น แล้วก็สีสันดูสะดุดตามากขึ้นนะคะ ตรงด้านหลังก็จะมีข้อมูลสินค้าบอกไว้นะคะ วิธีใช้ต่างๆนะ แล้วก็ปริมาณนะคะ เนื้อครีมก็จะมีลักษณะเป็นเนื้อเจลใสแบบนี้นะคะ เนื้อเกลี่ยง่ายมากทาแล้วก็จะรู้สึกถึงความชุ่มชื้นทันทีเลยนะคะ ทาง่ายเนื้อไม่หนึบเลย ไม่เป็นขุยนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อครีมเนี่ยไม่เลอะติดเสื้อผ้าด้วยนะ แล้วก็ไม่ทิ้งความมันไว้ด้วยนะคะ ทาแล้วเรารู้สึกได้เลยว่าเนื้อของเขามีความชุ่มชื้น แต่ว่ารู้สึกว่าสบายผิวแล้วก็ไม่หนักผิวเลย อันนี้ค่ะเวลาทาไปก็จะมีกลิ่นหอมมันอ่อนด้วยนะคะ กลิ่นไม่ฉุนใช้ทาแทนโรลออนได้เลยนะคะ เวลาที่ใช้เนี่ยดิก็จะใช้ทาตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอน หลังจากที่อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ รักแร้ของลิกก่อนใช้อะค่ะจะมีความคล้ำอยู่บ้างในบางจุดนะคะ แล้วก็มีความไม่เรียบเนียนแบบเป็นตุ่มหนังไก่บ้างเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพอลองใช้ครีมทารักแร้ขาวของกังนัมคลินิกเนี่ยใช้มาเรื่อยๆอะค่ะ ประมาณสักสองอาทิตย์อะเริ่มเห็นผลแล้วนะว่ารักแร้อะค่ะ มันดูกระจ่างใสขึ้นนะ แล้วก็ผิวส่วนที่เราเป็นตุ่มหนังไก่อะไรเงี้ยค่ะ มันก็ดูเรียบเนียนขึ้น ส่วนเรื่องกลิ่นตัวเนี่ยอันเนี้ยเห็นผลตั้งแต่การใช้ครั้งแรกเลยนะ คืออันเนี้ยใช้แล้วคุมกลิ่นตัวได้นานทั้งวันเลยนะคะ แต่ว่ามีบ้างในบางครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่ากิจกรรมของลิกเนี่ยมีเหงื่อออกเยอะนะคะ มันก็จะมีแบบว่ารักแร้เปียกบ้าง แต่ว่ากลิ่นตัวไม่มีเลยนะคะ นอกจากทารักแร้นะคะ ยังสามารถใช้ทาบำรุงในส่วนอื่นก็ได้นะคะ ที่เรามีความกังวลนะคะ อย่างเช่นบริเวณข้อศอก ตาตุ่ม ขาหนีบ หรือว่าบริเวณก้นนะคะ หรือว่าบริเวณหลังคอของเรานะคะ ที่มีความหมองคล้ำ หรือว่าเรามีความกังวลไม่มั่นใจอะไรเงี้ยค่ะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็นี้นะคะใช้ได้กับคนท้องด้วยนะคะ มีความอ่อนโยนนะ เขามีขายมานานมากๆแล้วนะ เป็นสูตรเฉพาะของคลินิกเลยนะคะ ขายมานานกว่า เจ็ดถึงแปด ปีเลยนะคะ คือคุณหมอนะคะ ได้ทำให้แฟนคุณหมอที่ท้องอยู่ได้ลองใช้ก่อนนะคะ ปรากฏว่าได้ลองใช้แล้วชอบผลลัพธ์มากๆนะคะ ทางคุณหมอก็เลยอยากส่งต่อครีมตัวนี้นะ ให้กับหลายๆคนนะคะที่มีปัญหาเหมือนกันหรือว่ามีความกังวลไม่มั่นใจในผิวส่วนรักแร้หรือว่าบริเวณขาหนีบบริเวณก้นหรือว่าบริเวณหลังคอค่ะที่มีความหมองคล้ำให้ลองใช้กันนะคะปรากฏว่าพอลูกค้าได้ซื้อไปใช้กันใช้แล้วชอบนะคะแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำนะคะแล้วก็เกิดการบอกต่อกันไปเรื่อยๆนะคะจนปัจจุบันนะคะครีมทารักแร้ขาวกังนัมคลินิกเนี่ยเป็นสินค้า best seller ของคลินิกกังนัมเลยนะคะจุดเด่นของครีมทารักแร้ขาวกังนัมคลินิกนะคะคือตัวครีมเนี่ยเขาจะช่วยลดกลิ่นตัวระงับกลิ่นนะแล้วก็ยังช่วยฟื้นฟูผิวที่หมองคล้ำอะค่ะให้กลับมาดูกระจ่างใสขึ้นลดพวกตุ่มหนังไก่ให้ผิวบริเวณนั้นนะคะมีความเรียบเนียนขึ้นคือตัวครีมมันจะเข้าไปช่วยฟื้นบำรุงค่ะให้ผิวกลับมาดูชุ่มชื้นส่วนประกอบสำคัญของครีมตัวนี้เลยนะก็จะมีอลูมิเนียมเซอร์โคเนียมนะคะเป็นอนุภาคของสารส้มนะคะที่จะเข้ามาช่วยระงับกลิ่นกายแล้วก็ควบคุมเหงื่อนะแล้วก็ยังมีกลีเซอรีนนะคะที่จะเข้ามาช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวมีไนอาซินามายหรือว่าวิตามิน บี สาม ที่เข้ามาช่วยฟื้นฟูผิวลดรอยดำต่างๆแล้วก็ริ้วรอยนะคะแล้วก็ยังช่วยกระชับรูขุมขนแล้วก็ยังมีไซโคเมทิโคนนะคะเป็นตัวช่วยปกคลุมผิวที่ดีนะคะทำให้เนื้อครีมมีความนุ่มลื่นเวลาเราใช้แล้วค่ะจะรู้สึกได้เลยว่าเนื้อครีมไม่เหนอะหนะผิวด้วยค่ะใครที่มีความกังวลนะคะหรือว่าไม่มั่นใจในผิวบริเวณรักแร้บริเวณแก้มก้นบริเวณขาหนีบบริเวณข้อศอกบริเวณตาตุ่มหรือว่าบริเวณหลังคอนะคะอยากให้ลองหาครีมทารักแร้ขาวกังนัมคลินิกเนี่ยมาลองใช้กันดูนะคะใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยทุกคนจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยนะคะว่าผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นนะคะผิวเรียบเนียนมีความนุ่มชุ่มชื้นขึ้นด้วยนะคะถ้าหากว่าใครสนใจอยากลองซื้อมาใช้นะคะราคาหลอดละสามร้อยเก้าสิบบาทปริมาณสามสิบกรัมหาซื้อได้ที่กังนัมคลินิกทุกสาขาเลยหรือว่าจะซื้อออนไลน์ก็ได้นะคะทาง Line แอดนะคะตรงนี้เลยนะชื่อ Line แอดว่า gangnamcosmetic นะคะหรือว่าจะสั่งซื้อทาง Shopee ก็ได้นะคะเดี๋ยวจะมีเขียนข้อมูลไว้ให้เพิ่มเติมตรงหน้าจอตรงนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเขียนไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะก็สามารถไปดูเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะถ้าหากว่าใครเคยใช้ครีมทารักแร้ขาวกังนัมคลินิกแล้วนะคะฝากคอมเมนต์แชร์กันนิดนึงนะว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะส่วนตัวนี้เองเนี่ยได้ลองใช้เราชอบแล้วก็ประทับใจมากๆเลยนะก็จะใช้ต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของผลลัพธ์นะคะก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวแต่ละคนด้วยนะคะบางคนเนี่ยอาจจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะอันนี้ก็มาพูดแล้วก็รีวิวในมุมมองของสภาพผิวตัวเองนะคะใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ถามมาได้เลยใต้คลิปนี้นะคะแล้วก็สามารถติดตามได้เพิ่มเติมทั้งทาง YouTube Facebook แล้วก็ Instagram ตามช่องทางด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะคะตรงปุ่มแดงๆตรงนี้เลยนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะเวลาที่มีการอัปเดตคลิปจะได้มีการแจ้งเตือนไปนะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้กันเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ